อยากรู้ไหมว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ชีวิตพลิกผัน ก่อนอื่นมาร่วมกันกล่าวซอลาวาต ให้ท่านบิมุฮัมมัดศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อความบรรยากาศในชีวิตของเรากันเถอะ เอส แอล เอ็ม ยู เอล Kamar Seribu ฮิเวบริเคตพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับอามัลที่ทรงพลังที่สุด ในการดึงดูดริสกีหรือปัจจัยยังชีพตามหลักศาสนาอิสลามริสกีไม่ได้หมายถึงแค่เงินทองเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสุขภาพที่ดีความสุขในครอบครัวและความสงบในจิตใจด้วยการแสวงหาริสกีที่ฮาลาลอนุมัติ ถือเป็นหน้าที่ของมุสลิมทุกคนและอิสลามก็มีแนวทางที่ชัดเจนในการบรรลุเป้าหมายนี้อามัลเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่พิธีกรรม แต่เป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาความภักดีและความพยายามของเราในการเข้าใกล้พระองค์ อัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นผมอยากให้ทุกคนเปิดใจและพร้อมที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเพราะอามัลเหล่านี้จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาลหากคุณตั้งใจจริงและปฏิบัติอย่างสม่ำเสมออินชาอัลลอฮ์พระองค์จะทรงประทานริสกีอย่างมากมายแก่คุณอย่างแน่นอนอย่ารอช้ามาร่วมกันค้นพบพลังแห่งอามัลที่จะนำพาความมั่งคั่งและความสุขมาสู่ชีวิตของเรากันเถอะครับพี่น้อง เตรียมตัวให้พร้อมแล้วเราจะเริ่มกันเลย อามัลแรกที่ผมอยากแนะนำคือการละหมาดให้ครบถ้วนและตรงต่อเวลาการละหมาดเป็นเสาหลักของศาสนาอิสลามและเป็นช่องทางสำคัญในการสื่อสารกับพระองค์อัลลอฮ์การละหมาดอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้จิตใจสงบมีสติและมีความตระหนักรู้ถึงพระองค์อยู่เสมอนอกจากนี้การละหมาดยังช่วยขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์ลดละเลิกการทำบาปและส่งเสริมให้ทำความดีมากยิ่งขึ้นเมื่อจิตใจเราสะอาดบริสุทธิ์และเต็มไปด้วยความศรัทธาพระองค์ก็จะทรงเปิดประตูแห่งริสกี ให้กับเราอย่างง่ายดายลองนึกภาพว่าหากเราละเลยการละหมาดเราก็เหมือนตัดขาดการเชื่อมต่อ ฮับพระองค์ซึ่งเป็นแหล่งแห่งริสกีทั้งปวง ดังนั้นจงให้ความสำคัญกับการละหมาดและทำให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคุณแล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณอย่างแน่นอนอย่ามองข้ามพลังของการละหมาดเพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นและมั่งคั่งยิ่งขึ้นจงจำไว้เสมอว่าการละหมาดไม่ใช่ภาระแต่เป็นการแสดงออกถึงความรักและความภักดีต่อพระองค์ผู้ทรงสร้างเรามา อามัลที่สองคือการบริจาคทาน ซอดากออย่างสม่ำเสมอการบริจาคทานเป็นการแสดงออกถึงความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่นในอิสลามการบริจาคทานไม่เพียงแต่เป็นการช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าเท่านั้นแต่ยังเป็นการเพิ่มพูนริสกีให้กับผู้บริจาคอีกด้วยพระองค์อัลลอฮ์ทรงสัญญาว่าจะตอบแทนผู้ที่บริจาคทานอย่างมากมายมหาศาลทั้งในโลกนี้และโลกหน้าการบริจาคทานไม่ได้จำกัดอยู่แค่การให้เงินทองเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการให้ความช่วยเหลือการให้คำแนะนำการให้กำลังใจและการให้ความรู้ด้วยสิ่งสำคัญคือการให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ นี้โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆนอกจากความโปรดปรานจากพระองค์การบริจาคทานเป็นเหมือนการลงทุน ที่ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าอย่างยิ่งเพราะมันเป็นการลงทุนในโลกหน้าซึ่งเป็นโลกที่แท้จริงและถาวรจงอย่ากลัวที่จะบริจาคทานแม้ว่าจะมีเพียงเล็กน้อยเพราะการให้เพียงเล็กน้อยด้วยใจที่บริสุทธิ์นั้นย่อมมีค่ามากกว่าการให้มากมายด้วยใจที่ไม่บริสุทธิ์จงจำไว้เสมอว่าการให้คือการได้รับและยิ่งให้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้รับกลับคืนมามากเท่านั้น อามัลที่สามคือการอ่านอัลกุรอานเป็นประจำ อัลกุรอานคือคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของอิสลาม ซึ่งเป็นแหล่งแห่งความรู้แสงสว่าง และทางนำการอ่านอัลกุรอานไม่เพียงแต่เป็นการได้รับความรู้เท่านั้นแต่ยังเป็นการได้รับความสงบ ในจิตใจ และความใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮ์อีกด้วยทุกตัวอักษรที่เราอ่านจากอัลกุรอานจะถูกบันทึกเป็นความดีงาม และจะถูกนำมาใช้เป็นหลักฐานในการตัดสินในวันกิยามะห์นอกจากนี้การอ่านอัลกุรอานยังช่วยขจัดความวิตกกังวลความเศร้าโศก และความเครียดออกจากชีวิตของเรา ทำให้จิตใจสงบ และผ่อนคลายการอ่านอัลกุรอานเป็นประจำยังช่วยเพิ่มพูนความศรัทธาความเขจ้าใจในศาสนาและความตระหนักรู้ถึงพระองค์อีกด้วย ดังนั้นจงพยายามอ่านอัลกุรอานอย่างสม่ำเสมอแม้ว่าจะเพียงวันละเล็กน้อยก็ตาม เพราะมันคือแสงสว่างที่จะนำทางเราไปสู่ความสุข และความสำเร็จ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าจงจำไว้เสมอว่าอัลกุรอานคือคู่มือแห่งชีวิตที่จะนำพาเราไปสู่ทางที่ถูกต้องและดีงามที่สุด อามัลที่สี่คือการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวและญาติพี่น้องการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวและญาติพี่น้องเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในอิสลาม การตัดขาดความสัมพันธ์กับครอบครัวและญาติพี่น้องถือเป็นบาปใหญ่ และจะนำมาซึ่งความหายนะในชีวิตการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวและญาติพี่น้องจะนำมาซึ่งความรักความอบอุ่นและความสามัคคีในสังคม นอกจากนี้การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันในครอบครัวและญาติพี่น้องจะช่วยลดความเดือดร้อนและความยากลำบากในชีวิตการเยี่ยมเยียนการให้กำลังใจและการให้ความช่วยเหลือแก่ครอบครัวและญาติพี่น้องเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะมันคือการแสดงออกถึงความรักความห่วงใยและความผูกพันที่มีต่อกันการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวและญาติพี่น้องยังเป็นเหตุให้ริสกีเพิ่มพูน เพราะมันเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ซึ่งจะนำมาซึ่งความช่วยเหลือและการสนับสนุนจากคนรอบข้างจงจำไว้เสมอว่าครอบครัวคือหลักฐานของชีวิต และการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวจะนำพาความสุขและความสำเร็จมาสู่ชีวิตของคุณ อามัลที่ห้าคือการขอดุอา ขอพร ต่อพระองค์อัลลอฮ์อย่างสม่ำเสมอการขอดุอา เป็นการแสดงออกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนความศรัทธาและความหวัง ในพระองค์การขอดุอาเป็นเหมือนการพูดคุยกับพระองค์โดยตรง และเป็นการขอความช่วยเหลือจากพระองค์ในทุกเรื่องการขอดุอาไม่เพียงแต่เป็นการขอในสิ่งที่ต้องการเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงความขอบคุณต่อพระองค์สำหรับสิ่งที่พระองค์ได้ประทานให้เราแล้ว การขอดุอาอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้จิตใจสงบมีความหวัง และมีความมั่นใจในพระองค์การขอดุอายังช่วยขจัดความสิ้นหวังความท้อแท้ และความกลัวออกจากชีวิตของเราทำให้เรามีกำลังใจในการเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆ การขอดุอาเป็นสิ่งที่ง่ายและสะดวก สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาแต่ต้องทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ และด้วยความเชื่อมั่นว่าพระองค์จะทรงตอบรับคำขอของเราจงอย่าท้อแท้ที่จะขอดุอาแม้ว่าสิ่งที่เราขอจะยังไม่เกิดขึ้น เพราะพระองค์ทรงรู้ดีที่สุดว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราจงจำไว้เสมอว่าการขอดุอาคืออาวุธของมุสลิม และการขอดุอาอย่างสม่ำเสมอจะนำพาความสำเร็จและความสุขมาสู่ชีวิตของคุณ เป็นอย่างไรกันบ้างครับพี่น้อง กับ ห้า อามัลที่ผมได้นำมาแบ่งปันในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะครับ อย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ต้องเริ่มต้นจากตัวเราเอง และต้องมีความตั้งใจจริงที่จะเปลี่ยนแปลงอินชาอัลลอฮ์หากคุณปฏิบัติอามัลเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอพระองค์จะทรงประทานริสกีอย่างมากมายแก่คุณอย่างแน่นอน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งในโลกนี้และโลกหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และขอให้ทุกท่านดุอาให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ ยะซากัลลอฮุคอยรอน ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนความดีงามแก่ท่าน วะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์